สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดราคาทองวันที่ สามสิบ มิถุนายนปรับลงแล้วรีบดูเลยเทียบราคาปิดเมื่อวานนี้ราคาทองคำประจำวันที่ สามสิบ มิถุนายนปรับลง ห้าสิบ บาทเมื่อเปรียบเทียบกับราคาปิดวันนี้ทองรูปพรรณขายออกที่ราคาบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทตามข้อมูลจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำหรือ Gold Trader Association เมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีทองคำแท่งในประเทศราคารับซื้ออยู่ที่ราคาบาทละ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทขายออกที่ราคาบาทละ สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาทตามประกาศครั้งล่าสุดสำหรับทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ราคาบาทละ สองหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบหกบาทแปดสิบสตางค์ขายออกที่ราคาบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทส่วนราคาทองคำโลกหรือโกสปอตอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่จุดห้าศูนย์ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ